มาถึงแล้วนะครับ ขนมนะครับ โอ้
แหม
ขนมที่พี่สาวทำให้นะครับ โอ้แค่เปิดกล่องนะครับ โอ้ กลิ่น อบเทียนนี่หอมหอมจริงๆนะครับ หอมจะบอกใครดูสีนะครับ เราดูสี เหลืองอลาม อันนี้ที่ทาไข่นี่คือมีไข่เค็มนะครับ แต่นี่เป็นถั่วเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง เขาบอกเลยว่าอย่ากระพริบตา ดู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 สี แค่เห็นสีก็น้ำลายไหลแล้วอะ โอ้โห นี่ดูไส้ดูไส้
แล้วเรา
ดูไส้ เห็นแป้งป่ะ นี่แป้งนิดเดียวเองนะเนี่ยที่เหลือไส้หมดเลย มีไข่เค็มอยู่ข้างในด้วย โอ้ไส้หอมมาก ใช้เวลาลมควันเทียนไส้นี่นานมากเลยนะครับบอกตรงๆผมนี่ได้ไปช่วยเห็นแบบ เห็นเตาอบอ่ะเห็นถึงตอนเห็นถึงเตาอบเลยอ่ะ ทำคนเดียวบอกตรงๆว่าทำสุดฝีมือ ทุกลูกสุดฝีมือ เดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนนะ อืมอยากจะให้ดูแป้งจริงๆเลยเนี่ยแป้งบาง ไส้เยอะให้มาเต็มที่เลย
ไม่มีให้เป็นเนื้อ
อืม อืม
เขาว่าหนึ่ง
ที่เด่นคือหอม หอมสุดๆหอมมาก่อนเลย
คุณก่อนนะครับคุณก่อน
หวานแบบหวานกำลังดีไม่ได้หวานมากน้ำตาลน้อย
คุณมี
กลมกล่อมแบบ อร่อยจริงๆอ่ะอร่อยแบบอร่อย มาก อืมถั่วผสมกับไข่เค็มแบบกำลังดี อืม ไม่หวานมากถั่วอร่อยหอม ดูดูดู อยากจะให้ดูแป้ง แป้งบาง บางเฉียบ บางเฉียบเลย ขอคำ ขอคำ อดใจไม่อยู่จริงๆ ตอนแรกว่าจะชิมก่อน ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลัง แต่บอกตรงถ้าชิมก่อนนี่ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือให้ถ่าย อร่อย อืม อร่อย ถั่วหอม มีน้ำตาลนิดหน่อย ไม่ ไม่หวานมาก กลมกล่อม ผสมกับไข่เค็ม อร่อยจริงๆ เหลืออีกสี่ลูก เดี๋ยวค่อยๆกิน โอเคไปละ เดี๋ยวผมขอจัดการที่เหลือต่อก่อน บ๊ายบาย ยกนิ้วให้เลย